สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ 4 พฤษภาคม 2568 มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเลขติดบนของอาจารย์วันชัยนะครับ งวดที่ผ่านมาก็คือใบตรงกลางนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์หลุดไปทุกท่าน งวดนี้ไม่มี 3 แล้วก็ไม่มี 8 นะครับ หวยออก 388 ย้อนไปอีกงวดแนวทางของอาจารย์มาครบบนเลยนะครับ งวดที่ออก 227 ส่วนแนวทางงวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางขวามือทุกท่าน 16/5 2568 อาจารย์วันชัยคำนวณได้เลขเด่น 4 ตัว มี 3 4 7 9 นะครับ 3 4 7 9 แนวทางเลขติดบนนะครับของอาจารย์วันชัย ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนของแอดเจ้านางนะครับ สูตรคำนวณของแอดเจ้านางได้ 9 8 4 7 ครับ 9 8 4 7 สำหรับแนวทางงวดก่อนใบที่ผมลงนั้นหลุดไปทุกท่าน มาต่อกันที่ครบบนของแอดใบหนาด งวดที่ผ่านมาก็มาครบอยู่นะครับ มี 3 แล้วก็มี 8 นะครับหวยออก 388 ย้อนไปอีกงวดก็มาครบนะครับ งวดที่ออก 227 ก็จะประมาณนี้นะครับ ทางเดินเลขย้อนหลังของอาจารย์ สำหรับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวา สูตรคำนวณครบบนของแอดใบหนาดได้ 0 1 2 3 4 6 7 9 นะครับ ใครชอบดูสถิติก็แคปหน้าจอใบนี้ไปทุกท่าน 5 งวดหลังสุดก็มีเข้ามีหลุด ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับงวดใหม่คำนวณได้ 0 1 2 3 4 6 7 9 ตัวดับของอาจารย์ก็คือเลข 8 นะครับ ใครชอบก็นำไปต่อยอดเอา ถ้าไม่ชอบใจก็เลื่อนผ่านได้นะครับ มาต่อกันที่สูตรคำนวณหลักร้อยของแอดยืนบุญเลิศนะครับ หรือว่าแอดยืนใบเขียว งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์เข้าอยู่นะครับ มีเลข3ให้ออก388ย้อนไปอีกงวด งวดนี้หลุดนะครับ งวดที่ออก227ส่วนงวดที่ออก687นี่เข้าอยู่นะครับ มีเลข6 3งวดหลังสุด ก็เข้าไป2งวดนะครับ หลุดไป1งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้ายแอดยืนคำนวณได้9024นะครับ9024ต่อมาก็จะเป็นสูตรคำนวณหลัก10หลัก10ของอาจารย์ปรากฏว่าหลุดไปนะครับ งวดก่อนไม่มีเลข8ย้อนไปงวดเข้าอยู่นะครับ มีเลข2งวดที่ออก227ส่วนในทางงวดใหม่ครับ หลัก10ของแอดยืนคำนวณได้5671นะครับ5671ต่อมาก็จะเป็นสูตรคำนวณหลักหน่วยบน หลักหน่วยบนของแอดยืนงวดก่อนก็เข้านะครับ มีเลข8ครับ ย้อนไปอีกงวดก็เข้านะครับ งวดที่ออก227ทางเดินสูตรหลักหน่วยบนของอาจารย์6งวดหลังสุด หลุดไป1นะครับ หลุดไป1เข้า5งวด งวดใหม่ก็คือใบด้านบนทุกท่านฝั่งทางซ้ายคำนวณได้56802รวมมาให้ก็จะประมาณนี้นะครับ หลักร้อยของอาจารย์ได้9024หลัก10ได้5671หลักหน่วยได้56802ครับโครงสร้าง110หน่วยบนของแอดยืน ต่อมาก็จะเป็นสูตรคำนวณ10ล่าง10ล่างของอาจารย์งวดก่อนเข้าอยู่นะครับ มีเลข0หวยออก06ส่วนในทางงวดใหม่แอดยืนคำนวณได้3456ถูกทัน3456มาด้วยกันก็จะเป็นแนวทางหลักหน่วยล่าง หลักหน่วยล่างของอาจารย์งวดก่อนหลุดนะครับ ไม่มีเลข6ถูกท่าน มีเลข0หลุดไปเข้าหลัก10นะครับหวยออก06ส่วนแนวทางงวดใหม่ สูตรหลักหน่วยของอาจารย์คำนวณได้23490ถูกท่าน23490 ต่อมาก็จะเป็นแนวทางล่างชุดเต็มของอาจารย์นะครับ ใครชอบก็แคปหน้าจอไปต่อยอดเอาทุกท่าน ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นเพียงสูตรคำนวณนะครับ พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ ต่อมาจะเป็นข้อมูล 2 ตัวด้านล่างนะครับ ใบนี้แอดยืนบอกว่าเป็นตัวที่ชอบเลยทุกท่านก็คือ 63 นะครับ 63 มาต่อกันที่แนวทาง 10 หน่วยบนนะครับ เลขเด่นแบบ 4 ตัวของแอดมิด งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์ก็เข้า 2 ตำแหน่งเลยนะครับ มีเลข 8 ทุกท่าน 8 ก็เข้าหลัก 10 กับหลักหน่วยนะครับหวยออก 388 ส่วนแนวทางงวดใหม่ของอาจารย์ใบนี้ทุกท่าน เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันนะครับ ส่วนสถิติทางเดินเลขของอาจารย์ 5 งวดหลังสุดเข้าทั้งหมดครับ จัดไปทุกท่าน 16 พฤษภาคม 2568 สูตรคำนวณ 10 หน่วยบนของแอดมิด คำนวณได้ 5 6 7 8 นะครับ 5 6 7 8 ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นล่างเลขเด่น 2 ตัวสูตรนี้ของแอดชวโรจน์ งวดที่ผ่านมาปรากฏว่าหลุดไปทุกท่าน อาจารย์คำนวณได้ 4 กับ 5 หวยออก 06 ทางเดินเลขสูตรนี้ของอาจารย์ 5 งวดหลังสุดหลุดไป 1 นะครับ เข้า 4 งวด งวดใหม่ก็คือใบนี้ทุกท่าน สูตรคำนวณเด่นล่างของแอดชวโรจน์งวดใหม่ได้ 90 นะครับ ได้ 90 ทุกท่าน มาต่อกันที่แนวทางเด่นล่างสายแข็งของแอดมาลี แอดมาลีงวดที่ผ่านมา ได้ตัวเด่น 5 6 7 นะครับ 5 6 7 ก็มีเลข 6 นะครับที่เข้าหลักหน่วยครับ หวยออก 06 ส่วนแนวทางงวดใหม่ก็คือใบนี้ ได้ตัวเด่น 2 ตัวทุกท่าน 2 กับ 3 ใครตามสูตรนี้อาจารย์ใจดีให้มาแล้วนะครับ ส่วนสถิติทางเดินเลขของอาจารย์ 5 งวดหลังสุดเข้าทั้งหมดทุกท่าน งวดนี้ได้เลขเด่น 2 ตัวนะครับ สำหรับแนวทางเด่นล่างสายแข็งของแอดมาลี มาต่อกันที่แนวทางเด่นล่างเลขเด่นแบบ 3 ตัวของแอดคนไทยหัวใจสิงห์ งวดที่ผ่านมาใบนี้ทุกท่าน แนวทางของอาจารย์ก็เข้านะครับ มีเลข 6 งวดก่อนหน้านั้นก็มีเลข 8 นะครับ งวดที่ออก 85 ย้อนไปงวดก็เข้านะครับ งวดที่ออก 36 แนวทางของอาจารย์มีเลข 6 ครับ ส่วนแนวทางงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวาสุดทุกท่านคำนวณได้ 028 นะครับ 028 ทุกท่านแนวทางเด่นล่าง งวดใหม่นะครับ มาด้วยกันก็จะเป็นชุดที่อาจารย์มัดมาให้นะครับ มีอยู่ 2 สูตรครับ ก็คือสูตรเด่นล่างเมื่อสักครู่กับแนวทางคู่จับของอาจารย์ งวดที่ผ่านมาผมก็ลงให้นะครับ ตัวเด่นได้ 4 6 8 ก็มีเลข 6 นะครับที่มา ส่วนชุด 2 ตัวที่มัดได้ก็มี 60 60 ก็เข้าเป็นตัวกลับ ย้อนไปอีกงวดนะครับ งวดที่ออก 85 งวดที่ออก 85 นี่เข้าตรงๆเลยทุกท่านสำหรับงวดใหม่ก็คือใบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกัน เด่นล่างของอาจารย์ได้ 028 นะครับ ส่วนคู่จับครับ คู่จับงวดใหม่ ของอาจารย์อยู่ด้านล่างสุดได้ 01456 ครับ 01456 ส่วนชุดที่อาจารย์จับก็อยู่ฝั่งทางขวา ตัวเด่นล่างได้ 208 ทุกท่านแคปหน้าจอเอานะครับ ไปดึงชุดเด่นต่อยอดเอาครับ แนวทางแบ่งปันฟรีของอาจารย์ มาต่อกันที่แนวทางของแอดไต้ฟ้า แอดไต้ฟ้างวดที่ผ่านมาตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 8 ก็มาอยู่นะครับ ส่วนชุด 2 ตัวไม่มี 88 นะครับ มี 89 ทุกท่าน แนวทางงวดใหม่ให้มาแล้วนะครับ ใบด้านบนฝั่งทางขวามือ สูตรคำนวณตัวเด่นของอาจารย์ได้ 1 นะครับ ได้ 1 2 ตัวที่ให้มาเป็นแนวทางเบื้องต้นทุกท่าน มี 21 51 61 71 แล้วก็ 81 ครับ 21 51 61 71 แล้วก็ 81 แนวทางของแอดไต้ฟ้า วันที่ก็อยู่ด้านบนนะครับ 16/5/2568 ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลชุด 2 ตัวเหนือใต้ของแอดให้ด้วยใจ งวดที่ผ่านมาปรากฏว่าหลุดไปทุกท่าน ไม่มี 88 แล้วก็ไม่มี 06 ครับ ทางเดินเลขของอาจารย์ 6 งวดหลังสุด หลุดไป 1 นะครับ เข้า 5 งวด งวดใหม่ก็คือใบด้านบนทุกท่าน ตามนี้ครับ ชุด 2 ตัวเหนือใต้ของอาจารย์ที่คำนวณได้ก็จะมี 10 30 40 11 31 41 12 32 แล้วก็ 42 อาจารย์บอกว่าจับ 2 3 4 ใส่เข้าไปนะครับ มาด้วยกันก็จะเป็นข้อมูลรูปแบบนี้นะครับ งวดที่ผ่านมาหลุดไปทุกท่าน งวดใหม่ใบด้านบนนะครับ ทางเดินเลขสูตรนี้ก็ตามที่เห็นครับ มีเข้ามีหลุด เข้าไป 3 หลุดไป 2 ตามนี้ทุกท่าน ใบนี้อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางก็จะมี 11 12 41 42 มีชุดกันด้วยก็คือ 10 กับ 40 จับ 3 กับ 4 ใส่เข้าไปครับ แนวทางของแอดให้ด้วยใจ มาต่อกันที่แนวทางของแอดชนะพล เลขไม่น่ามาล่างของอาจารย์งวดที่ผ่านมาคำนวณได้เลข 2 ทุกท่าน ได้เลข 2 ก็ผ่านอยู่นะครับหวยออก 06 ส่วนแนวทางงวดใหม่ใบฝั่งทางซ้าย 16 พฤษภาคม 2568แอดชนะพลคำนวณได้เลข 4 ทุกท่าน เลขไม่น่ามาล่างของอาจารย์คำนวณได้เลข 4 นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ